คุณแม่สอนตั้งแต่เด็กๆถ้าเกิดว่าแมงหรือแมลงตัวอะไรมันเข้ามาในหูเนี่ยนะฮะบางคนก็เอาน้ำหยอด
อ่ะ อ่ะส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้นเอาน้ำหยอด
เอาน้ำหยอดเนี่ยไม่ได้นะครับเอาน้ำหยอดมันยิ่งดันเข้าไป
มันจะได้ออกมา มันจะยิ่งดิ้น
แล้วถ้าใช้ cotton bud บางคน cotton bud เนี่ยนะฮะพยายามล้วงพยายามปั่นปั่นพยายามแคะแกะเกาอะไรเนี่ยมันก็ยิ่งดันตัวแมลงเข้าไปอีก
ปั่น เพราะมันหาทางออกไม่ได้ไงมันเห็นอะไรลุกเข้าไปมันก็ถอยถอยถอย
ฮะ บางคนบอกให้เอาน้ำมันมะกอกคือถ้าเป็นแมลงตัวเล็กๆน้ำมันมะกอกเรายังพอให้มันออกออกมาได้
อ่ะ เพราะมันจะเกาะหูเราไม่ได้มันลื่นมันก็จะไหลออกมา
อ่าอ่า แต่วิธีที่ดีที่สุดที่ผมทำมาแล้วนะฮะก็คือแมลงเนี่ยเขาจะไวต่อแสงไฟ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกหลานคุณหรือว่าคนในครอบครัวใครก็ตามเนี่ยถูกแมลงบินเข้าหู
ค่ะ
ให้ใช้ไฟฉายส่องเมื่อก่อนเนี่ยใช้ไฟฉายส่องนะฮะแล้วมันพลิกตัวเลยมันมันกลับตัวแล้วมันคลานออกมาเลยตามแสงไฟ
มันจะกลับตัว มันมาตามแสง
แต่ยุคนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะฮะสำหรับไฟฉายใช้แฟลชโทรศัพท์อย่างนี้แหละคุณน้องสาวผมเนี่ยผึ้งผึ้งบินเข้าหู
ผึ้งอะนะ
ผึ้งเลยนะฮะ
ตายแล้ว
ผมใช้วิธีการอย่างนี้แหละคุณผู้ชมเปิดแฟลชข้างหน้าแบบนี้แล้วก็ส่องเข้าไปที่หูฮะส่องไปที่หู
อ่าอ่าอ่า
เชื่อไหมแป๊บเดียวเท่านั้นมันตามแสงไฟเนี่ยมันกลับตัวแล้วมันก็ออกมาบินออกมาเลยฮะ
แล้วก็บินออกไปเลย
ใช่
อ๋อ
ใช้ได้กับทุกแมลงเพราะแมลงเขาชอบไฟ
อ่า
เขาจะอยากเล่นไฟไงคุณคุณก็เห็นใช่ไหมเวลาเราเปิดไฟเนี่ยแมลงก็จะบินมาตอม
อืมอืม เขาจะไวกับไฟ
เขาจะไวกับไฟถ้าเข้าหูปุ๊บเนี่ยใช้ตัวนี้เลยฮะคุณผู้ชมส่องหูนะฮะให้คุณพ่อคุณแม่ส่องให้
อืม
ให้คนอื่นส่องให้เนี่ยนะฮะส่องสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแมลงมันออกมาเลย
อ
มันคืลานออกมาเลย
ม เราต้องเชื่อคุณแม่คุณเป็นพยาบาลอาวุโสด้วย
จริงๆ ผมผมทำมาแล้วหลายครั้งเพราะที่บ้านเนี่ยก็โดนแมงเข้าหูกันไม่รู้จะกี่คนใช้วิธีเนี้ยออกทุกตัว
อืม เออ